เริ่มต้นปีใหม่ วางแผนการเงินยังไงให้แผนไม่ล่มตลอดปี ในแต่ละปีคงมีหลายคนที่ตั้งใจจะวางแผนการเงินให้สำเร็จ แต่ดันล้มเหลวไม่เป็นท่า ด้วยปัจจัยหลายๆอย่าง จนสุดท้ายแผนการเงินที่วางไว้ก็ล่มลงไปในที่สุด แต่ในปีนี้อะไรที่เคยผิดพลาด แผนการเงินที่เคยล้มเหลวครั้งก่อนๆ ให้ทิ้งไปให้หมด มาเริ่มสร้างแผนการเงินใหม่ในปี สองพันยี่สิบสาม แล้วครั้งนี้เราจะต้องทำให้สำเร็จและไม่ล่มเหมือนปีที่ผ่านๆมา จะมีขั้นตอนอะไรบ้าง เรามาชมกันเลยครับ หนึ่ง ควบคุมค่าใช้จ่ายอย่างเป็นแบบแผน การทำงานทุกอย่างต้องมีการวางแผน แผนการเงินส่วนบุคคลก็เช่นเดียวกัน โดยแผนการเงินที่จะทำขึ้นต้องครอบคลุมถึงรายรับรายจ่ายทั้งหมดในชีวิตประจำวัน ภาระหนี้สินต่างๆ ก็ต้องลิสต์ออกมาให้เป็นระเบียบแบบแผนและรัดกุมมากที่สุด สอง ประเมินสถานการณ์การเงินของคุณ ถ้าไม่อยากให้แผนการเงินล่ม สิ่งที่ควรทำคือประเมินสถานการณ์การเงินของตัวเองก่อนว่าเป็นบวกหรือลบ หมายถึงสถานะทางการเงินของเรามีรายรับมากกว่ารายจ่าย หรือมีรายรับน้อยกว่ารายจ่าย ถามว่าทำไมเราต้องรู้สถานะทางการเงินของตนเองด้วย ก็เพราะเราจะได้วางแผนจัดลำดับความสำคัญว่าควรทำอะไรก่อนหลัง หากเรามีภาระหนี้มากกว่ารายรับ เราก็ควรที่จะจัดการหนี้ให้หมดก่อนที่จะลงทุน แต่ถ้าหากเราไม่มีภาระหนี้ ก็เริ่มศึกษาเรื่องการเงินการลงทุน และเริ่มลงทุนได้เลย สาม อย่าตั้งเป้าหมายที่ดูซับซ้อนเกินไป บางทีการที่เราวางแผนการเงินที่ซับซ้อน ยากๆ เกินขีดความสามารถที่เราจะทำได้ ก็อาจทำให้แผนการเงินของเรานั้นล่มได้ง่ายขึ้น เช่น วางแผนออมเงิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือน ซึ่งก็ดูเป็นไปได้ยาก ดังนั้นให้เราวางแผนการเงินแบบง่ายๆ เช่น เริ่มออมเงินง่ายๆ เดือนละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ในปีแรก แล้วค่อยๆปรับเพิ่มขึ้นไปตามลำดับในปีถัดๆไป และเมื่อครบกำหนดแล้วค่อยนำเงินก้อนนั้นไปต่อยอดในอนาคตต่อไป สี่ สนองความต้องการของตนเองบ้าง บางคนวางแผนการเงินค่อนข้างที่จะตึงเครียดจนเกินไป ทำให้ไม่มีความสุขในการเก็บเงิน พอมีบางช่วงเวลาที่เผลอทำผิดวินัยกับตนเอง ก็จะไม่อยากออมเงินต่อ เพราะรู้สึกผิดหวังกับตนเอง และอาจจะทำให้ล้มเหลวได้ในที่สุด แนะนำว่าถ้าไม่อยากล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำอีก ให้แบ่งเงินมาสนองกับความต้องการของเราบ้าง เพื่อเป็นการสร้างกำลังใจและกระตุ้นให้เราอยากออมเงินต่อไป มาสรุปกันอีกครั้งนะครับ ว่าเริ่มต้นปีใหม่นี้ เราจะวางแผนการเงินยังไง ไม่ให้แผนของเราล่มไปตลอดปี ข้อที่หนึ่ง ควบคุมค่าใช้จ่ายอย่างเป็นแบบแผน ข้อที่สอง ประเมินสถานะทางการเงินของคุณ สาม อย่าตั้งเป้าหมายที่ดูซับซ้อนจนเกินไป สี่ สนองความต้องการของตนเองบ้าง เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับวิธีการสร้างแผนการเงินไม่ให้ล่มตลอดปี สำหรับคนที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe ให้กับช่อง The Money Trick ด้วยนะครับ สวัสดีครับ